เอ่อพวกกลุ่มคนที่พยายามจะสร้างทฤษฎีขึ้นมานะครับแล้วก็จะจับคู่ชนแล้วก็ออกมาพูดนู่นพูดนี่แล้วก็บอกว่าเนี่ยไม่เห็นมีใครออกมาแก้ต่างนู่นนี่นั่นเลยผมมองตรงนะเขาไม่ให้ราคามึงมึงไม่ได้มีราคาอะไรเลยไม่มีใครอยากลดตัวไปคุยอะไรกับมึงหรอกนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่ามึงแกล้งเปิดหัวจดหมายขึ้นมานิดนึงเนี่ยแล้วก็เปิดอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นะ เอฟ ซี ก็กรี๊ดกราดลั่นบ้านกันเลยว้ายตายแล้วเอกสารนู่นนี่นั่นมึงรีบๆเปิดแล้วมึงรีบๆฟ้องนึกออกไหมรีบๆเปิดแล้วรีบๆฟ้องเลยนะครับรออยู่นะครับอยากขึ้นศาลตัวสั่นแล้วตอนเนี้ยนึกออกไหมเออนะครับไม่ใช่เปิดเอกสารแง้มมานิดนึงหัวจดหมายหาเหวเลยก็ไม่รู้นะเอาเถอะเอาว่าเขาไม่ได้ให้มูลค่าในตัวคุณแล้วกันนะแล้วก็ไม่ได้มีใครเขาอยากจะออกมานู่นนี่นั่นหรอกครับวันนี้ในการออกมาทำคลิปเองจริงๆก็ตั้งใจออกมาให้ความรู้นะครับ